สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับรายการสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ประจำเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ซึ่งมีกิจกรรมเกี่ยวกับ การรักษาดูแลผู้ป่วยและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีมากมายเลยทีเดียวนะครับ มาติดตามข่าวแรกกันเลยนะครับ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานีออกตรวจเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็นผู้ประกันตนที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนำโดยนายวิโรจน์มีแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายพิสารเชียงหอมประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะผู้บริหารครับได้ออกเยี่ยมผู้ประกันตน ที่ใช้สิทธิประกันสังคมครับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างความอบอุ่น ให้แก่ผู้ประกันตนนะครับ และทำให้ผู้ประกันตนมีความมั่นใจในระบบการให้บริการของประกันสังคมครับอีกทั้งเพื่อรับทราบปัญหาของสถานพยาบาลไปพร้อมๆกับการเยี่ยมผู้ประกันตน และสถานพยาบาลในโครงการประกันสังคมเคลื่อนที่ครับ สู่ผู้ประกันตนหน้าสถานพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งกำหนดการเยี่ยมผู้ประกันตนในปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติครับ หลังจากมอบของขวัญให้แก่ผู้ประกันตนแล้ว นายวิโรจน์มีแก้วผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สอบถามถึงอาการเจ็บป่วยของผู้ประกันตนครับ พร้อมกับให้กำลังใจคณะแพทย์พยาบาลผู้ช่วยเหลือคนไข้และเจ้าหน้าที่ทุกระดับ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยเป็นอย่างดีครับ
คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ร่วมงานสวดอภิธรรมศพคุณพ่อสุวัฒน์สุวรัตน์ชัย เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกานายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นายแพทย์วิสิตสงวนวงวานรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ นางวันเพ็ญดวงมาลารองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล นางเข็มจรินวงศ์ตระกูลชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร และคณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อสุวัฒน์สุวรัตน์ชัย ซึ่งเป็นบิดาของคุณประภาพรสุวรัตน์ชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โดยเจ้าภาพได้จัดงานสวดอภิธรรม ณ ศาลาวัดศรีประดู่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยพิธีเริ่มจากการไหว้พระรับศีล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และสวดอภิธรรมเสร็จแล้ว นายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล พร้อมคณะผู้บริหารของโรงพยาบาล ได้ถวายจตุปัจจัยแด่พระพิธีธรรม และกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับจัดงานวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาครับ นายแพทย์มนัสกนกสิงห์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับเป็นประธานในพิธีการเปิดงานวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับซึ่งจัดขึ้นณบริเวณพระพาเรือนไทยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับเพื่อระลึกถึงมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลครับผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพพยาบาลและเป็นปฐมปฐมภูรพาจารย์วิชาการพยาบาลของโลกครับซึ่งกิจกรรมในงานประกอบด้วยการแสดงผลงานนวัตกรรมทางการพยาบาลการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและการประเมินสุขภาพจิตเป็นต้นครับ นางวันเพ็ญดวงมาลารองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานคือในทุกๆปีสภาการพยาบาลระหว่างประเทศมีการสื่อสารไปยังองค์กรสมาชิกทั่วโลกเกี่ยวกับบทบาทของพยาบาลที่มีต่อสุขภาพประชาชนพร้อมกับนำเสนอแนวทางให้พยาบาลทั่วโลกได้ร่วมกันรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยในปีนี้ครับได้มุ่งเน้นให้พยาบาลปรับปรุงระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและสนับสนุนประชาชนให้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ในการปฏิบัติการพยาบาลซึ่งแนวคิดในการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นั้นเริ่มนำมาใช้อย่างแพร่หลายด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เข้ามาถึงข้อมูลได้ง่ายแต่พยาบาลต้องมีความรู้และแสวงหาแหล่งข้อมูลที่มีคุณภาพเลือกสรรข้อมูลที่ดีที่สุดจากการศึกษามาวิจัยเพื่อมาใช้ในการตัดสินใจและพัฒนาบริการให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับเพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและให้สอดคล้องกับหัวข้อในการรณรงค์ของปีนี้คือพยาบาลสร้างสรรค์บริการจากหลักฐานเชิงประจักษ์สู่การปฏิบัติการครับจากนั้นนายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานและได้กล่าวถึงวิชาชีพพยาบาลโดยพยาบาลเปรียบเสมือนเสาหลักของกระทรวงสาธารณสุขและวิชาชีพพยาบาลถือได้ว่าเป็นวิชาชีพที่มีระเบียบวินัยมีความอดทนมีความรับผิดชอบสูงหัวข้อของการจัดงานในปีนี้เป็นแนวคิดที่ท้าทายทางการทำงานของพยาบาลแต่การนำไปใช้อาจพบอุปสรรคมากมายเนื่องจากต้องปรับความรู้ข้อเท็จจริงหรือผลการศึกษาวิจัยให้เหมาะกับบริบทของผู้ป่วยแต่ละคนเพื่อช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มมีโอกาสเข้าถึงการบริการที่จำเป็นจากนั้นได้ทำพิธีเปิดงานพร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆของหน่วยงานต่างๆของโรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนพร้อมกับมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมแสดงผลงานทุกหน่วยงานครับ
ค่ะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จัดรณรงค์เรื่องพิษภัยบุหรี่ณศูนย์สุขภาพชุมชนชยางกูลเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้กองทุนแผ่นดินชุมชนชยางกูลอำเภอเมืองอุบลราชธานีชมรมผู้ไร้กล่องเสียงกลุ่มงานโสตศอนาสิกร่วมกับกลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องภัยของบุหรี่โดยมีแพทย์หญิงสุวัฒนาทองเจริญบัวงามเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องบุหรี่กับโรคมะเร็งกล่องเสียง การรักษาผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงโดยการผ่าตัดตลอดจนการดูแลตนเองก่อนและหลังการผ่าตัดกล่องเสียงซึ่งในการรณรงค์ในครั้งนี้จิตอาสาจากชมรมผู้ไร้กล่องเสียงออกไปกระตุ้นเตือนและ เล่าประสบการณ์จากการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ โดยมีคุณอมรรัตน์พงษ์จัญญากุล นักแก้ไขการพูด คุณธริตาไพรทวีพงศ์พยาบาลวิชาชีพกลุ่มงานโสตศอนาสิก เป็นผู้บรรยายพร้อมกับตอบข้อซักถามของผู้เข้าร่วมรับฟัง ซึ่งประกอบด้วยผู้นำชุมชน อสม ในพื้นที่ชุมชนชยางกูลและชุมชนใกล้เคียง เข้าร่วมรับฟังและมีผู้นำชุมชนแสดงความคิดเห็น โทษภัยของบุหรี่ จึงให้สัญญากับทางทีมงานว่าจะเลิกบุหรี่ โดยนางวันธนีทองหนุนพยาบาลวิชาชีพ ได้ประสานงาน พร้อมแนะนำขั้นตอนการรับบริการคลินิกอดบุหรี่ของโรงพยาบาล พร้อมกับจะมีการติดตามผู้ต้องการเลิกอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเลิกได้อย่างเด็ดขาด จากนั้นคุณฉลอมสิทธิบุตรพยาบาลวิชาชีพ หน่วยตรวจเวชปฏิบัติครอบครัว ได้ชี้แจงถึงขั้นตอนการเข้ารับบริการของหน่วยตรวจ โดยจะสอบถามประวัติการสูบบุหรี่ และหากผู้สูบบุหรี่ต้องการเลิกบุหรี่ ก็จะมีแนวทางส่งต่อไปที่คลินิกอดบุหรี่ เพื่อรับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากผู้รับบริการ เจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง ตลอดจนอสมในพื้นที่กว่า ห้าสิบ คน เข้ารับฟังและแสดงความคิดเห็นค่ะ
คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีครับจัดพิธีอุปสมบทเพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าครับ คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการอุปสมบทหนึ่งรูปหนึ่งหน่วยงานหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งชุมชนเพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีครับแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งในส่วนของหน่วยงานราชการมีนายวิโรจน์มีแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์สุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้นำหน่วยงานภาครัฐและมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำหมู่บ้านชุมชนเข้าร่วมอุปสมบทอีกกว่าเจ็ดร้อยท่านโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีพิธีปลงผมนาคพิธีขอขมาญาติและมิตรสหายพิธีสู่ขวัญนาคจากนั้นพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ณหอพระแก้วโกเมนวัดมณีวนารามจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งนำโดยพระราชเถราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอันเสร็จพิธีครับจากนั้นเมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีครับได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้กับนาคทั้งเจ็ดร้อยท่าน โดยได้จัดพิธีแห่นาคณบริเวณลานเทียนเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งก่อนจะเริ่มตั้งขบวนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนำโดยนายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้นำคณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไปจัดโรงทานให้กับนาคและผู้เข้าร่วมงานได้รับประทานก่อนจะเริ่มพิธีเสร็จแล้วเมื่อเวลา แปดนาฬิกาครับคณะสงฆ์ได้จัดตั้งขบวนแห่นาคจากบริเวณลานเทียนเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมืองไปยังหอพระแก้วโกเมนวัดมณีวนารามเพื่อประกอบพิธีบรรพชาเป็นสามเณรเวลาเก้านาฬิกาครับนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานฝ่ายฆราวาสเดินทางมาถึงบริเวณพิธีจากนั้นได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีอุปสมบทในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาฉลองพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา จากนั้นได้ทำพิธีบรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากบรรพชาเสร็จแล้วได้ให้โอวาทกับสามเณรที่ได้รับการบรรพชาให้รู้ถึงข้อวัดปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรก่อนจะแยกไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุและศึกษาปฏิบัติธรรมณวัดที่กำหนดครับ
ค่ะ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ จัดกิจกรรมมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้กำหนดให้ทุกจังหวัดดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อมวลชน ในชื่อ Challenge Day ประจำปีประจำทุกๆปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ให้เยาวชนและประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึงและครอบคลุมทั่วประเทศ โดยจัดกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างน้อยติดต่อกัน สิบห้า นาทีนายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จึงได้มอบหมายให้ชมรมออกกำลังกายโรงพยาบาล จัดกิจกรรม Challenge Day ขึ้น โดยได้เริ่มทำกิจกรรมเมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ณ ศาลาเรือนไทยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชน และบุคลากรของโรงพยาบาลทุกหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรม เป็นจำนวนมาก และได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนผู้มารับบริการ ญาติผู้ป่วย ตลอดจนบุคลากรของโรงพยาบาลทุกๆหน่วยงาน ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับจัดรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับสืบเนื่องจากองค์การอนามัยโลกเล็งเห็นอันตรายของบุหรี่และสุขภาพของผู้สูบบุหรี่ครับรวมถึงผู้ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ต้องรับควันบุหรี่ด้วยจึงได้จัดงานวันงดสูบบุหรี่โลกขึ้นเพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่สูบบุหรี่เลิกสูบและให้รัฐบาลชุมชนและประชากรโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมอีกทั้งยังได้ประกาศให้มีการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับซึ่งองค์การอนามัยโลกได้กำหนดประเด็นการรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกคือ Tobacco Industry Interference ครับจับตาเฝ้าระวังยับยั้งอุตสาหกรรมยาสูบโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในฐานะเป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ครับได้จัดกิจกรรมการรณรงค์ประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่สามารถเลิกสูบบุหรี่ได้สำเร็จจำนวน ยี่สิบสาม คน การเดินเดินรณรงค์โดยใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลและชุมชนคนอุบลปลอดบุหรี่ผู้ร่วมรณรงค์ประกอบด้วยบุคลากรของโรงพยาบาลจากหน่วยงานต่างๆชมรมปั่นจักรยานชมรมออกกำลังกายชมรมสามล้อปั่นและรถสามล้อเครื่องด้านหน้าโรงพยาบาล นักศึกษาพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ครับอาสาสมัครชุมชนและประชาชนเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีสำนักงานควบคุมโรคที่เจ็ดอุบลราชธานีกลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมด้านสุขภาพเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานีและสื่อมวลชนในจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนประมาณห้าร้อยคนโดยใช้เส้นทางการเดินรณรงค์เริ่มจากหน้าโรงพยาบาลผ่านวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านดู่เลี้ยวขวาผ่านโรงแรมลายทองเลี้ยวขวาถนนเทพโยธีผ่านยองสวนเซฟแลนด์และเลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนอกจากนี้ยังได้มีการจัดนิทรรศการโทษพิษภัยบุหรี่การจัดเวทีเสวนาโทษพิษภัยบุหรี่โดยสมาชิกชมรมผู้ไร้กล่องเสียงและการบรรยายพิเศษจากรองศาสตราจารย์ดรอนันต์ชัยกุลวัฒนาหัวข้อรู้เท่าทันกลยุทธ์บริษัทบุหรี่ณบริเวณลานกิจกรรมข้างห้องยาสี่โดยมีการประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางครับ
ค่ะชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาส งานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน บริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้จัดพิธีใส่บาตรพระสงฆ์ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูป ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา นอกจากนี้ยังมีการประกาศเกียรติคุณของประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกอีกทางหนึ่งเวลา หกนาฬิกา นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนางรจนากรันตินันท์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานี กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะและรับศีล เสร็จแล้วเวลา เจ็ดนาฬิกา นายชยพลพงศรีดา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี ประธานกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เสร็จแล้วนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้กล่าวเปิดงาน ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสงานฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คณะสงฆ์ได้แปลแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากสาธุชน ที่มารอรับตักบาตรเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ครับประจำเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับหน่วยงานใดที่มีข้อมูลข่าวสารอยากเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อช่องทาง เอส พี ที วี นะครับเราก็เป็นสื่อหนึ่งที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมข่าวสารต่างๆของท่านนะครับโดยท่านติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือหน่วยงานใดที่มีข้อมูลข่าวสารเพียบพร้อมมีสื่อวิดีทัศน์มีสื่อต่างๆที่อยากเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ท่านก็ติดต่อมาได้ช่องทางเดียวกันนะครับนี่คือสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ช่วงนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกช่วงต่อไปครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ